มาเจอนะแม่ค้าใจดีนะครับ เอาอาหารให้มันครับพี่
ที่เห็นว่าเป็นมาไผน่ะ
กะ บ่ฮู้เหมือนกันครับ
มันน่ะเจอก็เจอก็ฮัดคอเนี่ยอย่างเนาะ ไม่ใช่ก็ หันมันนอนได้ทุกวันทุกวันเนี่ย หันมามาทุกวันหันมันอยู่นี่ทุกวันน่ะเป็นมาไผยังไง
กะ มันมีสามขากะ
มันเนาะ เออแต่กันน่ะ
โอ้ยพี่ใจดีมากเลยอะ
ทุกวันนี่ก็ ตื้อถึงหมาถึงแมวมดมันมันมีชมรมเหรอใช่หมาใครนี่
กะ บ่ฮู้เหมือนกันนะครับผมก็หันอยู่แต่มื้อนี้มึนแล้วนะ
มันก็หันมันตกขึ้นได้ไหมก็หันอยู่นี่นี่ หันมันเออหันใจ คอมันจะมีเจือกก็ได้ โอ้โหเป็นหมาไผ่ยังไง
พี่เพิ่นเอาไปปล่อยใน TikTok นะ
โอ้